เมื่อคืนนี่โอ้ จังแม่นข่อยดีใจหลาย ได้เห็นพี่เห็นน้องฝั่งซ้าย ได้เห็นอีพ่ออีแม่หลายคน เพิ่นว่าอันเบิ่งไลฟ์สดบ่าวนนท์ อันจะเบิ่งซื่อๆ คอมเมนต์บ่เป็น เพิ่นว่าจังแม่นบุญหลาย ข่อยได้ไปเห็น ได้ไปเฮ็ดบุญร่วมกับพระธาตุ เป็นพระธาตุพระบรมสารีริกธาตุหัวหน่องขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วัดพระธาตุบังพวน ปีหน้าได้กลับไปคือเก่าพี่น้อง นับถอยหลังแล้วครับ ได้เจอบ่าวนนท์เพิ่นว่า อันไหนสุกแล้วนี่ อันนี้สุกไปนี่
ฮะ
อันนี้สุกไปนี่แม่
สุกแล้ว
เอาสองอัน
อันแห้ง อันบ่แห้ง
หากินยากข้าวเหนียวปิ้ง
จ้า ตัวมาขายหยังลูก
มีไหมครับ มาแสดงใกล้ๆ มุกดาหาร บ้านนางัวครับ ตำบลนางัว อำเภออีหยังเนาะ อยู่นครพนมครับ ใกล้มุกดาหารสุดแล้ว 24 หรือจังใดนี่แหละ บ่าวนนท์เห็นคิวงานแวบๆ อยู่นะครับ ที่มุกดาหาร บ้านนางัว วัดโพธิ์ชัย บ้านนางัว นครพนมเด้อแม่ สวัสดีแม่บัวลอยไข่หวาน เมื่อยบ่ บ่าวนนท์เมื่อยอีหลีแม่ ซุมื้อนี่บ่าวนนท์บ่มีเวลาเลย ไม่มีเวลาแม้กระทั่งที่จะซักผ้านะ เฮ็ดกับข้าวแล้ว แล้วก็มาไลฟ์สดต่อ ไลฟ์สดเสร็จแล้วก็จั่งได้อาบน้ำ แล้วก็จั่งได้นอน มื้อเช้ามาก็ฟ้าวมาเก็บของครัวขึ้นรถ เดินทางก็เทิงหลับเทิงตื่นนะครับ จ่ายตลาดอีก ทุกวินาที ปีนี้บ่าวนนท์ใช้เวลาแบบคุ้มค่าเหลือเกินนะครับ หัวหน้ามอบหมายให้เป็นแอดมินเพจ เพจคณะ เพจของหัวหน้าบอยศิริชัย เมื่อคืนนี่บ่าวนนท์ก็ออกไปไลฟ์สดช่วงรำถวายพระธาตุบังพวนให้ได้เบิ่งนะครับ บ่าวนนท์ไม่ต้องไลฟ์ก็ทุกวันก็ได้แม่ อันการไลฟ์สดนี่คืออยู่กับหัวหน้าบอยนะครับ บ่แม่นว่าบ่าวนนท์อยู่บ่าวนนท์ออกไปไลฟ์สดนะครับ ขึ้นอยู่กับหัวหน้าบอยครับ ว่าสิให้ออกไปไลฟ์บ่หรือจังใดนะครับ แต่หัวหน้าครับไลฟ์ทุกวันนะครับ เพื่ออีแม่ได้เห็นบรรยากาศนะครับ แต่มื้อนี้ก็บ่รู้จอบเบิ่งเนาะ อ้ายบ่ได้กลับแล้ว พิษณุโลก แม่รัฐบ่มาแล้ว <laughs> กลับคือเก่าล่ะแม่ เดี๋ยวก็มีช่วงจังหวะนะ จับมือกัน ลำซิ่งวงไหน แม่หมอลำซิ่งคณะใดเกาะ
อันรุ่งสวรรค์จ้า
รุ่งสวรรค์ รุ่งสวรรค์ จ้า รุ่งสวรรค์ ลำซิ่งลำเพลิน กินกาแฟก่อนแม่ กินกาแฟทุกวันครับ ขอบคุณค่าเครื่องดื่มเจ้าภาพกาแฟมื้อวานนี่นำเด้อ บ่าวนนท์ไลฟ์สด ถึงโอนมาเฮ็ดบุญพร้อม โอนมาเป็นค่ากาแฟให้บ่าวนนท์พร้อม โอ้ย บ่าวนนท์ละอลังการอันนี้แหม ยามลมพัดนี่คือนกพิราบบินพรึบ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  สะออน สะออนบุญบ้านเพิ่นเบิ่งฟรีตลอดสอดแจ้ง ได้มาสู่ปีครับ วัดจอมศรี ปีหน้าก็มาคือเก่าแม่ บ่มาเบิ่งปีนี้ ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮง ปีหน้าจั่งมาเบิ่งเด้อ ผู้บ่ได้มาเบิ่งอันมื้อนี้ก็ได้ ผู้อยู่ทางกรุงเทพฯ นะครับ เห็นว่ามื้อนี้ซ้อก็มานำ แต่บ่ได้ขึ้นเวทีเด้อ ผู้ใดสิเอามาฟังลำมื้อนี้นะครับ ซ้อมาแต่ไม่ได้ขึ้นเวทีนะครับ อุ้ย ขอบคุณดาวฮะ 30 ดวงครับ จากแม่สันตะวัน พลพันธ์ แม่กิ่งดาวรูปหัวใจครับ ขอบคุณแม่หลายๆ เด้อ ให้เจ้าร่ำเจ้ารวยไปทั้งหน้ามาทั้งหลัง ให้เขาซาเขาลือว่าอีแม่สันตะวัน พลพันธ์ เจ้าร่ำเจ้ารวยเด้อ ขอบคุณครับ ปิดวงแล้วค่อยกลับไปอยู่บ้านบ่าวนนท์ ปีหน้าคือสิได้อำลาพาจากแม่ อำลาจากพ่อแล้ว ปีหน้าฟ้าใหม่ บ่าวนนท์ย่างงานทางบ้านแล้วนะครับ ฉะนั้นปีนี้นะครับ เฮาบ่ได้พ้อกันก็ให้มาพ้อกัน ให้มีบุญร่วมกันแม่ ปีนี้ถือว่าบ่าวนนท์พาพ่อพาแม่สร้างบุญไว้เยอะมาก